สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพอลลี่ครับ
มาแล้วเด้อครับ หาเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลง
อ่าเนาะผลงานก็ถือว่าเขาว่าเป็นพอว่า
อันนี้เป็นชุดร่วมเด้อครับ เด้อ
อืม
มันมีอันตัวนี้เขานำ
อ่าชุดร่วมนะครับ มี เลขเบิ้ลของเราพอลี่เนาะเก่าๆเนาะว่าเนาะ
ครับครับ
หาสาม ศูนย์หนึ่งเนาะชุดหน้านะครับบริษัทให้แต่ว่าเขาอยู่เนาะ
ครับ ครับเขาเรื่องบริ
แล้วก็มีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่แหละนะครับ ถือว่าเขาดีของพอลี่นะครับ เฉพาะชุดร่วมประมาณสี่เนาะว่าเนาะพอลี่
ครับครับ
นะครับ อืม วันนี้มาเบิ่งชุดเจาะนะครับ ชุดเจาะน้อยน้อยแน่ๆเขาลองมาเบิ่งกันนะครับ อืม
แป๊บนึงครับ โยงสิโยงให้เห็น
เออย่องให้เห็นภาพเนาะ อืม
โยงให้เห็นภาพจักหน้อย
ย่องไก่
<laughs> โยงไกลวะ
นะครับ
ครับ
อืมอันนี้เป็นชุดลักสตาร์พวกนี้เนาะนะครับ ลักสตาร์เขา หกศูนย์พอ ศูนย์หกป่ะ
ครับ
เดี๋ยวออกหกศูนย์หกด้วยนะครับพอได้จับไปหกศูนย์ พอได้กลับก็คงมีโชคเนาะ
ครับ
ส่วนห้าสามนะครับดีไหมครับ พอได้จับว่าเขาเนาะแต่ว่าในชุดมีนะครับห้าสามนะครับ พี่น้องจะเวียงอาจจะมีโชคนะครับเนาะ อ่ะ มานี่ มาเบิ่งชุด
ชุดใด
พิเศษ
พิเศษปกติ วี ไอ พี ครับ
นะครับว่านเขา เต็มเต็มมีเราพี่น้องเอ้ยนะครับเกาซีเนาะเกาซีเขาตรงตัวเริ่มมาพอดี
ครับครับ
นะครับแล้วก็มี
ลงจักหน่อยดู
อ่ามีซีสองเนาะ
ลงใส่จักหน่อยดู
สี่สอง
เออซีสองออกสองซี
เออ
ก็ถือว่า มาทั้งบนทั้งหลังเก่านะครับเนาะ
ครับครับ
สำหรับปกติผู้ใดซื้อปกติ
นี่แหละครับ ที่เป็นตะเลนก็คือสามน้อยนี่แหละ
อืม ปกติ พิเศษวีพีเนาะ
ครับ
ปกตินี่ซื้อว่าจะเข้าดีนะครับ ว่านเขาบนเขาล่างเนาะ
ครับ
อืม เอาพี่ซี่คงจะมีโชคกันเนาะ สำหรับผู้ติดตามในทางพอลี่อืมเพื่ออยากสนับสนุนชากาแฟก็ติดต่อมาได้เด้อนะครับ อืม พอลี่ไม่ได้เตรียมมังชากาแฟมาเลย
โอ้กินแต่กาแฟเจ้าของบ่แซ่บเลย
เจ้
เดี๋ยวบ่เดี๋ยวให้ชากาแฟ
<laughs>
<laughs> กันชากาแฟของอัน
นะครับ
เอฟ ซี นี่มันมาแซ่บแท้
เอ้านี่เด้ชากาแฟ
เออมาโชว์เนี่ย
มีน้ำกัน
เอาเงินมาตุยกันนะ
เออ
อ่ะ
มาคุยกันมีทั้งสองนี่
อ่ะช่วยไปตุยเพิ่นน้ำเนี่ย
ใส่ตั้งใจไหม
อ่า
อืม
อ่ะเพิ่นว่าก่อนอื่นก็ฝากช่องแม่ตุ้ยเด้อนะครับอ่าภรรยาเพิ่น
ครับ
เพิ่นมีรายได้เด้อเพิ่นว่านะครับอยากให้สนับสนุนเด้อนะครับติดต่อมาได้ตามนี้เด้อนะครับบ่โทรใส่ได้บ่ล่ะพอลี่
เบอร์โทรอันนี้ใช้ได้บ่ตุ้ย
ได้
ได้ได้ค่ะ
ได้เนาะอ่ะ
เออ อันนี้อันนี้อันใหม่เนาะ
เอาลงเลยว่ะครับ
นี่แหละเบอร์โทรเคียงนี่
ครับ
เอาวันนี้เบิ่งชากาแฟได้พี่น้องนะผู้ใดอยากสนับสนุนก็ติดต่อหรือส่งโอนมาเลยก็ได้เด้อนะครับ เอานะครับบริโชโดนนั่นตัวนี้นะครับ อ่า ตามนี้นะครับอ่าลงเลยครับ
คุณโสคุณโสภินี่คือภรรยาเด้อครับคัน
อ่าลงเลยพอเลยนะครับ
ลองโ
โอ้
อืมโชว์โดนมาได้นะครับตัว
ซ่โดน
โอ้ลืมลืมอันนี้เนาะ
นี้ เออ
<laughs> นี่โซ่
ขนาดบอกรัดได้เลย
โอ้ลืมเด้อ
โซ่เขาสิว่าเรียอะไร
<laughs> อ่า
เออ
แม่นครับอันตราย
หามาเรียนไรอันนั้นมัน
อืม
นั่นอีกเลย
อืม
อันตรายตัว YouTube โชว์โดนมาได้
คันเอฟ ซี บ่ซอยก็จักไผสิซอยแหล้วเฮ็ดจั่งใดก็
แม่น
ว่าเลขแดง
เฮ็ดไปให้แต่ เอฟ ซี เบิ่งเนาะอันใดก็ได้
ครับ แล้วก็ต้องซอยเลี้ยกันเนาะ
เราก็ หวังให้ เอฟ ซี อั่นกดไลก์กดแชร์ให้นี่ล่ะจั่งสิ
อืม
ปลายทางมันอยู่หม้องใดต้นทางอยู่หม้องใดก็จั่งสิเห็นเนาะ
มาครับอ่ะวันนี้พอลี่โชว์ชุดร่วมเด้อนะครับวันนี้
ชุดรวมของวันที่ยี่สิบเก้าเด้อครับใกล้สิสิ้นเดือนใกล้เย็น
ชุดร่วม อืมเอาไปตัวอ่านคนฟังนะ
นั่นแล้ว
อีลาวสตาร์หกสามศูนย์เก้าจับคู่ให้กับหกศูนย์สามเก้าสามศูนย์หกเก้าเลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ดหกหกชุดล่างพิเศษ ปกติ วี ไอ พี
เออ
แปดสี่หนึ่งเจ็ดจับคู่แปดหนึ่งสี่เจ็ดสี่หนึ่งแปดสี่แค่นี้เด้อค่ะ
อืมนะครับเป็นชุดร่วมเด้อนะครับ อืมส่วนร่วมสามารถซื้อได้ทุกบนล่างเลย
แคปอ่าแคปไปเลยครับเด้อบางหนึ่งมันก็เลขเบิ้ลก็มาอยู่เลขเบิ้ลนี่บ่น่าทิ้งครับมันอยากมาอยู่
อ่า อืมนะนะครับ วันนี้เอาเบิ่งชุดเจาะนะวันนี้เนาะชุดเจาะเราสตาร์
ชุดจอลาวสตาร์ของวันที่ยี่สิบเก้าเด้อครับเด้อ
พอคิด กาชาติเด้อนะครับ อ่านไว้ตัว
อ่านดูคุณปี
ลาวสตาร์ห้าห้าสี่จับคู่เก้าห้าห้าสี่สี่ศูนย์เก้าสี่เฉพาะกิจห้าหนึ่งแปดจับคู่ให้กับสี่ห้าหนึ่งแปดสองเจ็ดห้าสองกาชาดสี่แปดสี่จับคู่ศูนย์แปดสี่แปดสี่สองแปดสองแค่นี้เด้อค่ะ
อืมนะครับสามารถจับเองได้เลยนะครับ ตามตัวแดงเลยละนะครับ
อ่าสามารถจับตามตัวแดงคือจังหมอรวยสี่อยู่นี่นะครับ
อืม ราสตาร์ เนี่ยคือราสตาร์สินะครับเนี่ยไอ้พ่อจิตในกาชาตินะครับ สามารถจับเองโยกเองได้เลยนะครับ
ครับ
สำหรับผู้ใดความเห็นต่างเนาะนะครับ
คนนี้รีกับบ่ฮู้คือกันล่ะให้ เอฟ ซี ฮู้ดีกว่าเพราะว่ามีแต่หน้าที่นำมาเสนอตัวเด่นๆมาเสนอให้ครับ
อ่าตัวเด่นนะนะครับ
ครับ
หาพี่น้องมามักนำเออพอรีจับตัวนี้มามักมักตัวนี้มากกว่าสิเขาก็เบิ่งตัวแดงจับเองได้เลยเนาะนะครับ
ครับครับ
อืมเอามาเบิ่งบอกว่าเขาดูดูพี่น้องนะครับ ชุดพิเศษปกติ วี พี เนาะ
มาเบิ่งหม้องมันเข้าอยู่เรื่อย
ช่วย อืมอืมตามนี้ได้นะครับ
ของวันที่ยี่สิบเก้านะครับ
อืม
ถอยลงล่างจักหน่อย
พยายามเบิ่งวันที่นำเด้อครับเด้อ
อืม อืม
อืม
เดี๋ยวสิไปเบิ่งอันนั้นคนละวันที่กัน
ครับผมก็จะมีพิเศษเนาะอ่ะว่าไปเลยพอดี
ก็มีอันชุดไอ้
ถ่ายเลยถ่ายเลยบอกเลย
พิเศษ อ่านมาดูคุณตุ้ยพิเศษสามตัว
มีชุด มีชุดพิเศษ สามห้าเก้าจับคู่กับแปดสามห้าเก้า เจ็ดศูนย์สามเจ็ด ปกติห้าศูนย์สามจับคู่ให้ก็ห้าสามห้าแปดศูนย์แปดศูนย์ห้า วี ไอ พี เจ็ดสองห้าจับคู่ให้ก็เจ็ดเก้าห้าหนึ่ง สองหนึ่งสองห้าแค่นี้เด้อค่ะ ตัวตัวแดงตินี่ตัวแดงๆนี่แต่สามารถจับมาใส่นี่ก็ได้
สาสามารถจับเอาเองเนี่ย
จับไปเองค่ะสีแดงๆ
ตัวตัวแดงนี่คือจับเองแล้วก็หาตัวที่สามนำครับ
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
หาตัว ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
ค่ะ
อันนี้น่าเล่นที่สุดเพราะว่ามัน
เข้าดีติ
มันเข้าดีครับ ชุดนี้ละ
พิเศษปกติ วี ไอ พี เพิ่นว่าเข้าดี
ครับชุดนี้อะไร
ชุดนี้แหละชุด มักสิเข้า
บ่ต้องว่างหลายก็ได้ว่างที่ละห้าบาทสิบบาทนี่ก็ได้
ประจำ ค่ะ ครับละ
ช่วยโดนแล้วพอดีเอาลูก
ครับ
ละ
ครับ
<laughs> ตัวเลขอะ
เอาไปช่วยโดนเนี่ยตัวเอง
ค่ะนี่เด้อจ้ะ กันพลาดกันลืมเนาะ
อ่า
เอฟ ซี ก็คือสิถูกดีอยู่เนาะ
ฮัลโหล
แม่ตุ้ยนี่ก็ซื้อเทื่อละห้าบาทก็
โอ้ เลยมาครับบ้านพอดีเลยว่าเถอะ
ห้าบาทก็พอได้อยู่เนาะ
เอฟซี ก็คือสิ พอได้รุ่นอยู่
เออบอกคนมาบ้านพอดีก็ได้
แต่แม่ตุ้ยก็ถูกห้าบาทเรื่อยๆอยู่เดะ
อ่า
เออเดี๋ยว
ซื้อซุ
เออ
บอกส่ง
มื้ออยู่เนาะ
เออ ได้รุ่นได้รุ่น
ซื้อ
ฮะ
ห้าบาทไปสามน้อยนี่ล่ะ
จะแล้วอ่ะ
มื้อเด้อ ห้าบาทห้าบาท
กินน้องไม่เปิด
ก็ถือว่าบ่ขาดทุนถือว่าได้อยู่เนาะ
แม่นได้ครับได้ได้
ห้าบาทสามน้อย มันก็ได้อยู่พอได้อยู่เข้าดีอยู่ มื้อวานนี่ก็ถูก วี ไอ พี อยู่ห้าบาท <chuckles>
อืม เอาไปได้ติดตามมาดูก็จะมีโชคกันเด้อนะครับ
ค่ะ
อืม อ่าพอดีโชคเช่นหนึ่งเลยครับ อืมชุดร่วมชุดนั้นนะครับ
ชุดรวม ชุดรวมยี่สิบเก้าเลยครับเด้อ
อืม ชุดร่วมเนาะนะครับอืมอ่ะวันนี้ พิเศษเลยครับ ปกติลาสตา
ลาวสตาร์
อ่าลาสตาเนาะ อืม โอเคครับอ่าวันนี้พิเศษ
พิเศษ
ชุดพิเศษ
แคปไปเด้อครับเด้อมันจังสิเบิ่ง
อืม
พิเศษปกติ
ง่าย
แม่นจ้ะนะครับ
วี ไอพี
แต่ว่าข้อสำคัญอีหลีก็คือลืมกดไลค์กดแชร์จังสิเห็นกันดี
ครับผมอ่าจบมันมันเด้อนะครับระวังดีๆจุดสามน้อยนี่แหละ
มักเข้าดีเดะ
พิเศษปกติวีพีเดี๋ยวเขาดีเนาะ
เข้าดีเข้า
ครับ
อืมแม่ตุ้ยก็เริ่มในเงินสมือกันได้เพิ่น
ซุมื้อ หยอดห้าบาทก็พอพอได้อยู่
ยอดห้าบาททุนมาหลายนะครับก็พอได้
<chuckles> จ้า
คันเห็นหน้าพ่อใหญ่ลี่นี่แสดงว่า
ใส่เยอะ อ่า
เห็นอันหาเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลงโลด
มันก็บ่ขาดทุนเนาะหยอดห้าบาทก็ได้พอได้อยู่
ครับผมอ่าช่วยๆกันมันครับสวัสดีครับ